สวัสดีครับ วันนี้ Bawsodsai ครับ ไปหาของเห็ดมาแกง บ่าวแสงพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวแสงจันทร์ครบน้องน้องเห็นครับพี่น้องไป กำลังไป ตอนนี้กำลังเดินทางครับขี่มอเตอร์ไซค์ทาง ทางยากได้ได้พี่น้อง ย่านฝนตกค่ำกับพ้องกัน แต่ว่าก็ยังแดดอยู่ ถือว่าแดดอยู่ครับ แต่ป่าเห็ด เดี๋ยวเราไปชมตอนเก็บเห็ดกันเลยครับพี่น้องครับไป พี่น้องครับ <laughs> เห็ดยังครับ
หืมเห็ดขอน
เห็ด เห็ดเห็ดตุยบ่ครับ
บ่บ่เห็ดขอนเห็ดขอน
เห็ดขอนบ่ครับโอ้ของแท้ครับ
อืม ฮะ
ไปครับพี่น้องครับ เอา ไปหาเห็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้โห เห็ดมุนเบิดครับพี่น้อง เห็ดดินนะครับมุนเบิด ไป น้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับไป เฮาสิพ้อเห็ดบ่ ดูว่าป่าจนมุนหมดแล้วพี่น้อง มาที่หลังเข้าเจ้าเพราะว่าเข้าเจ้ามาก่อนนะครับ พอ Bawsodsai เพิ่งมาครับ ป่า ซุ่ม มาการเห็ดกลางคืนก็มีครับไต่เห็ดกลางคืนส่องเห็ดกลางคืนครับ เพราะว่ากลางคืนสิ สิเห็นดีกว่ากลางเว้นนะครับแต่ว่าปลาเพิ่นหกแดครับพี่น้อง นี่นี่ครับ ไปเพิ่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้ เขาก็มานะครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดครับ นี่พี่น้อง นี่นี่ครับ ไปหาต่อครับ โอ้พี่น้องครับ โอ้นี่เลยพี่น้องครับ นี่นี่ เห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นเก็บดอกนี่พี่น้อง เห็ดละโงกครับนี่นี่ดิ นี่แก้วเลยครับ ยอดครับ พี่น้องครับ โอ้เห็ดละโงก ดอกใหญ่เลยครับ นี่ ก็ได้บ่หลายครับ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปครับไปรับชมกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือเห็ดผึ้งครับนี่ นี่นะครับ เห็ดผึ้งนี่ครับนี่ผึ้งขมครับผึ้งแงะ พี่น้องครับ บอกประเภทเห็ดนะครับ ประเภทเห็ดที่กินบ่ได้ครับมันจะเป็นจังซี่ครับเห็ดเห็ดละงากนะพี่น้องเห็ดคล้ายๆเห็ดนั่นครับคล้ายๆเห็ดละโงกนี่แหละ ว่าเป็นเห็ดละงากนะครับ กินบ่ได้ครับเห็ดประเภทนี้ นะครับเก็บเห็ดเหลือคนเอาก็ สิหายากเลยเด้อครับเห็ดพี่น้อง เหลือคนเอา เหลือเขาเจ้าเอานะครับ ก็คือเหลือตาเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ที่เพิ่นบ่เห็นก็สิเป็นของเฮาจังซี่นะครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่ครับเห็ดก็ออกหลายอยู่พี่น้องเห็ด แต่ว่าเฮาต้องเลือกเบิ่งเห็ดเก็บ เห็ด เฉพาะที่เฮาเคยกินครับ เฮาสิบ่ เอาที่เฮาบ่เคยเห็นบ่เคยกิน เฮาสิบ่เอาครับ มารับชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่คืออีกดอกหนึงครับเนี่ย นี่นะครับ เห็ดน้ำหมากครับบ้านผมเอิ้นเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงนั่นเองนะครับ นี่นี่ครับ เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงครับ น้ำหมากหรือเห็ดแดงนะครับพี่น้องนี่ ที่เขามาเอาพี่ครับ กลัวเพิ่นอยู่ข้างในพี่น้อง ปิดหมูเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ดอกนึงครับ ดีพี่ต้องสังเกตดีๆนะพี่น้องครับ สังเกตบ่เห็นครับเห็ดแดงนะครับหรือว่าเห็ด น้ำหมากนั่นเองครับ อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ เพิ่นเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ไปสามารถไปแกงกินได้อยู่ครับ นี่นะครับ ไปไปมารับชมต่อครับ ดอกหนึ่งครับสองดอกสองดอกครับพี่น้อง สองดอกสามดอกครับอยู่น้ำกัน นี่นะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับต้องสิเห็นนะพี่น้อง เนาะ สังเกตดีๆครับ นี่พี่น้อง เราเสียเฉพาะเห็ดที่เราเคยเอาเท่านั้นนะครับ เห็ดที่บ่เคยกินสิบ่เอาครับ นี่ดอกนึงพี่น้องนี่ ครับ นี่ครับ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ครับพี่น้องครับ ดอกนึง คนยางขามไปขามมาบ่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ มันที่อยู่ใต้ใบไม้เลยพี่น้องลบดีเลยครับคล้ายๆสีคือใบไม้นี่แหละพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมครับ นะ เพิ่นก็จะมีกือเฝ้าอยู่ครับเนี่ย แย่งกือครับ <laughs> สังเกตอารมณ์ครับพี่น้อง ข้างบนมีไม้เคลียร์เลยครับ สังเกตเอาครับเห็ดเห็ดดิน มันที่อยู่สีครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ นี่บนนอนครับนี่ นี่พี่น้องครับ นี่นะครับ เห็ดแดงครับเห็ดแดง บางพื้นที่ เอิ้นบ่คือกันครับ นี่ นี่นะครับ Bawsodsai ก็สิเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่ครับ พอที่เห็ดแดงนะครับเนาะ พอที่เห็ดแดงครับ เห็นไหม เห็ดแดง เห็ดน้ำหมักครับ ดอกน้อยเพิ่น นี่พี่น้อง นี่ครับ ภาพอาจสิคู่ๆขาๆเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าบ่มีตากล้อง <laughs> เพราะว่าใส่มือ อีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งอ่า จับ เห็ดนะครับหาเห็ด นี่ครับพี่น้องครับ ต้องไปเอาข้างในครับ ต้องผมจะไปเอา ขา ตัวหมุนก็เมาครับ เห็ดลักษณะนี้นี่กินบ่ได้เด้อพี่น้องครับเนี่ย นี่นะครับ เห็ดลักษณะนี้กินบ่ได้หนาละลายนะครับ หนาละลาย มันจะคล้ายคือเห็ดดินนี่นะพี่น้องแต่ว่าหนาลายกินบ่ได้ครับ นี่ นะครับ ก็สิหกแน่นี่ครับ บ่ค่อยเห็น ว่าเพิ่นลีอยู่ข้างในนะพี่น้องครับ นี่นะครับ ลีอยู่ข้างในครับ สิไปเป็นเห็ดดินเห็ดทานนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ปวกอยู่น้ำปวกนะครับ เพิ่นสิสั่นทุดๆๆๆๆสำหรับผู้ที่มาเยือน ที่ของเพิ่นนะครับ เพื่อให้มันกลัวนั่นเองนะครับ มีแต่ปวกนะครับ เพิ่นสิสั่นหัวพร้อมกันครับ สั่นเป็นจังหวะจังหวะสำหรับผู้มาเยี่ยมครับ นี่พี่น้อง ปวกนะครับ มันสิสั่นหัวนะ นี่นะครับ ฟังเสียงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็บ่ได้ไลครับก็ได้พวกแกงครับ ก็ ห้องก็สิบ่หลายนะครับพวกแกง เพราะว่า ฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับฝนสิไล่พี่น้องครับ ก็คือเห็ดที่ใดครับ สินำไปแกงครับก็พอได้อยู่พี่น้องครับแต่ว่าฝน ฝนมาพาฝนมากวนพอดีกันเลยสิกลับครับ เดี๋ยวเขาสิเอาไปเฮ็ดกินกันเลยครับพี่น้องครับก็ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ Bawsodsai ได้ทำคลิปต่อไป กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องของ Bawsodsai นะครับหากินแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับความสุขเป็นของพี่ของน้องครับเงินทองใส่น้ำกันอย่าเจ็บอย่าจนลำลำด้วยกันสุขสุขคนหมานไผหมานมันครับพี่น้องครับ ความสุขมีแก่พี่แก่น้องเงินทองใส่น้ำกันอย่าเจ็บอย่าจนไปแล้วสวัสดีครับ